สบายดี สบายดี มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้เช้านี้กะ มาอยู่เรือนครัวเนาะ ตอนนี้ก็คือมาเฝ้าปิ้งปลาเนาะ หุงข้าว เอ้ย บ่แม่น นึ่งข้าวแล้ว เฮาก็สิมาปิ้งปลา ซื้อปลานิลมาสองโตเนาะ โอ้ย ปลานิลมาสองโต กิโลหนึ่งแปดสิบบาทเนาะ ซื้อมาสองโต อ่า แปดสิบพันเนาะ แปดสิบบาทก็คือห้าสิบพันเนาะ โลหนึ่งละห้าสิบพัน โลหนึ่งห้าสิบพัน อันนี้ได้ประมาณโลกว่าเนาะ สองโต อ่า ปิ้งแต่โตเดียว เอาตัวหนึ่งไว้เฮ็ดน้ำขนมจีนเนาะ เด็กน้อยก็ยังบ่ทันลุกเทื่อ หนาว มินตาหนาว หนาวแล้วก็เลยนอนบ่หลับ ก็เลยลุกมานึ่งข้าว โอ้ย ตอนนี้สิบ สิบสี่องศาตอนนี้ ว้าว หอมแท้หอมว่าบัดนี้ มินตาจะเอาเกล็ดออก เอาเกล็ดออกอย่างเลย เพราะว่าปลามันก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด บ่รู้ถ่านนึ่งข้าวนี่มัน เอ่อ จะปิ้งปลาสุกบ่นี่ ความหนาว ความเย็น เอาอันนี้ออกก่อน มันจะได้กว้าง นี่ เป็นหวัดอีกแล้ว เมื่อคืนนี้ไปอันงาน งานแต่งเนาะ งานแต่งอยู่อัน <coughs> แถวบ้าน แถวเดินสนามบินเนาะ <coughs> กายเดินสนามบิน <coughs> ไปกับน้องสาวสองคน มาฮอดสี่ทุ่ม ไปน้องสาวแล้วก็มีอีกน้องสาวผู้หนึ่ง อันเพิ่นเอาผัวอยู่อันบ้านอันหยังเกาะ บ้านลงปอหรือบ้านหยัง ลืมชื่อละ น้องสาวผู้ผู้ที่เอาผัวหั้น บ้านเพิ่นก็อยู่ทางหน้าบ้านนี่เนาะ เป็นลูกพี่ลูกน้องเนาะ เป็นลูกของอ่าเอื้อยของพ่อมินตาเนาะ เพิ่นได้ผัวอยู่พุ่นเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็ยังมีหมอกบักหลายๆ ตอนนี้เช้า ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงครึ่งเนาะ ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง ฝาปิดไว้ก่อน ย้านบ่สุกไฟมันสิอันถ่านมันสิเบิดก่อน ตื่นเช้ามาก็ประมาณนี้แหละ เป็ดไก่เตรียมท่ากินเนาะ ผู้เกลือไก่ยังบ่ทันลุกเทื่อ <laughs> ผู้เกลือไก่ยังบ่ทันลุก แถวรอบบ้านนี่ล่ะบ่ได้ไปไสแล้วนะทุกคน ไปไสก็บ่มีรถ รถมันบ่พอขี่เนาะ อยู่อ้อมๆเรือนนี่ล่ะ เบิ่งอันนี้มีบักถั่วบ่ได้มาหดน้ำซ้ำ ไม่ได้มาหดน้ำ ก็ยังมีหมากน้อยอยู่เนาะ แต่หมากบ่ค่อยหลาย บ่ได้หดน้ำ ตายเบิดแล้วนี่ นี่บ่รู้ว่าใบอิหยัง ที่แน่ๆอันนี้เราต้องรดน้ำ นี่ อันนี้ก็บ่ได้รดน้ำซ้ำ แห้งคอลอ ตะไคร้ เบิ่งเมฆ หมอก นี่ หมอกบักหลายๆนี่ที่ว่ามินตาว่าอันน้องอีกผู้หนึ่งที่เอาผัวอันอยู่ลองปอหั้นนะ บ้านหลังนี้ล่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้อง โอ้ย่างมาทางหน้าบ้านเนี่ยอากาศเย็นกว่าอยู่ทางพุ่น อยู่ทางหลังเรือนเนาะ เรือนครัว หรือว่าเฮาอยู่เรือนครัวแล้วมันอันเฮาดังไฟแล้วมันอุ่นเนาะ อันนี้ก็ทาง ทางเขา อันนี้เป็นหอม หอมสิบเนาะ เป็นหอมสิบอยู่ทางพุ่นก็สุดพู้นเนาะ อันนั้นเขาเจ้าตอกเจียเงินเจียคำเนาะ น่าจะอันเขาเจ้ามาจ้างเนาะ จ้างเฮ็ดเอากระดาษเอาเจียมาให้เขาเจ้าตอกเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ เฮาสิเอาแบบใดเฮาก็บอกเพิ่นหั้นนะ ออกไปทางนอกเบิด นี่ทางเข้าบ้าน ประตูรั้วของเฮา <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆ ห่างเบิดแล้ว ที่จริงเอาต้องเอาลวดมันมัดอันนี้อีก อันนี้มันห่างเบิดละ อืม อึบ มันเกาะ มันอาจจะเกาะยากหน่อยเนาะ ต้องเอาอันนี้มัดอันนี้ไว้ สิไปเบิ่งปลาก่อน เดี๋ยวปลามันใบไหม้หมด นี่อีมอเตอร์ไซค์รถคันเก่าคันหนึ่งเนาะ มื้อนั้นเลขออกนี่ สองศูนย์เลขไทย ศูนย์สอง เก่าเบิดละ บ่มีไผขี่คันนี้ ส่วนมากก็มีแต่พ่อขี่แหละ ถ้าพ่อมาก็มีพ่อขี่ ได้ซ่อมอีก เปลี่ยนยางเนาะ ยางรั่ว ยางรั่ว เฮาดนบ่ได้ขี่ก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ถ้าเฮาดนบ่ขี่ โอ้ อันนี้มันพริกขี้หนู ว้าว พริกขี้หนูบ่ได้เห็นซ้ำ ยังหมากน้อยๆอยู่ หมากยังน้อยๆบ่ทันใหญ่ บ่ทันพอกินเทื่อเนาะ ป้อไก่อะ ขาไก่กินบ่นี่ นี่ปลาของเฮา หอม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  หอมละ ถ่านก็เอาถ่านที่มื้อเช้า อ่า นึ่งข้าว ข้าวก่ำเนาะ กินสองรอบเนาะ สองรอบรอบนี้ล่ะ นี่ ปลานิล โตส่ำนี้ สองโตส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าเฮาปิ้งตัวเดียว มาเบิ่งข้าวก่ำ กระติบข้าว เอาผ้ามาห่อไว้ ผ้าก็เก่าไปแล้ว อันนี้ก็ซักแล้วเด้ ถ้าบ่ซักเนี่ยมันจะดำกว่านี้เด้ <laughs> มื้อนั้นมินตาเอามาซัก มันซักได้ส่ำนั้นแหละ น้ำสี่ห้าหกรอบพู้นน่ะ ได้ส่ำนี้ มันเก่าแรงเนาะ บ่ได้เปลี่ยน อ้า เถอะข้าวก่ำ ข้าวกำกินข้าวกำน้องเหมยตื่นละลุกละล้างหน้า <laughs> ล้างมือวะเมยไปตลาดเด้อมึงอะเด้อเมยไปตลาดซื้ออันนั้นเด้อบอกอีเมยนินไปนำข้าวกำอ้าเถอะข้าวกำอืมอืมปิดไว้เอาผ้าห่อไว้ผ้าห่อให้เด้อ
ไหน
เอาออกแล้วเอาผ้าห่อไว้สบายดี
สบายดี
ซื้อหยัง
น้องเหมย
<laughs> ข้าวกำอ่อนๆแซ่บบ่เอาผ้าห่อไว้บ่ให้มันเย็นห่อแบบเมื่อกี้นะเออบ่มีบักนาวเด้บ่ไปตลาดข้าวปุ้นก็บ่มีผักหอมบ่เอาติซั้นหึผักหอมบ่กินบ่
บอกสิ
บ่กินเนาะบักนาวก็บ่มีใส่มากินข้าวกินข้าวกินปลาตัวเดียว <laughs> นี่ปลาปิ้งตัวหนึ่งนี่เหมือนทอดไข่แล้วนี่บอกมันทอดไข่แล้วนี่อย่างทางไหนตัวมันชอบจุนออกกินหลายอ้วนเลยเอาจานมาเอาจานมาหรือเอาจานมาอันนึงนะแจ่วแซ่บบ่อร่อยไหมเอาตูดเอาจานมาอันนึงใส่กลางนะ เออฮ้อน ยังไงยันหางโลก นี่เจซินน้องอ่านอีดองนะ ฮึ
ยัง ยังจัง เออ
เอาแต่ทานฟืนน่ะปิ้งได้แต่ตัวเดียว เผ็ดบ่แจ่วอ่ะ หึ อาหารมันนี่นะ อ้าวเจ้าหางที่ไหน
ไอ้งี้ จ้า
อืมอืม อืม
หอยเดี๋ยวที่สองโมง สิบสองโมง
มันเปิดสิบสองโมง
เออ
ป่วยหนึ่งโมง
เปิดทางมองเขาเป็น
อีหมวยมึงคือบ่เอาอันนั้นจานมาใส่ข้าวเอาไว้นี่บ่ มีแต่ผักสลัดบ่มีอัน ผักหอมดอกบ่มีไผกิน <laughs> อืมปีน จานน้อยๆจานน้อยๆ ส้มบ่อีเหมยแจ่วน่ะ พอดีปะ เยอะครับ <laughs> จ้ำให้หน่อยหนึ่งดอกนะ มันก็หยันมัน ไม่สวยอยากกินอีกอะ
ปิ้งแล้วครับ
ปิ้งอีก
ปิ้งนะ
เฮ็ดข้าวปุ้นเดี๋ยวมันมันสิอั่น ซื้อมา เอาตัวนอกว่ะ
ก็หันเลย
ยันหามา
งง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะการกินข้าวยังเดิมดำเนินการต่ออยู่มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดี มื้อนี้ตกเฟรม